กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม BrutalPutter ครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map Midnight Chasers ครับผมก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนฟาร์มตังกันได้เองนะครับ วิธีการฟาร์มตังเนี่ยก็จะทำอย่างนี้เลยครับ ให้เข้าเกมมาละอ่ะอย่าเพิ่งกดอะไรนะครับ ให้เรากดมาที่นี่ครับแบรนด์เกลือมันเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะแบบไปอีกแบบหนึ่งนะเพราะผมมันเป็นภาษาไทยนะครับ กดเข้าไปแล้วเราก็รอครับผมครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมให้เราทำงี้เลยครับ กดเล่นเลย แล้วก็มาถึงหน้านี้แล้วนะ ก็ให้เราเสกรถมา รถคันไหนก็ได้เอาคันนี้ไหมไม่เอาคันนี้ก็ได้อ่ะให้เราเสกมาสักคันหนึ่งนะท่านผู้ชม และให้เรา teleport ครับแป๊บหนึ่งนะผมขออนุญาตปรับอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่าโอเคไม่น่ามีอะไรโอเคครับท่านผู้ชม ถ้าทุกคนท่านถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงเกมเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมปิดเสียงเกมไว้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ก็ได้ เปิดดังๆเลยแล้วกันครับ มันจะได้ยินเสียงไหมไม่รู้มันดังเกินไปเปล่าผมลดหน่อยก็ได้สักสามโอเคครับท่านผู้ชมก็ให้เราตามผมมาเลย ก็กด teleport แล้วไปที่อันนี้นะครับ นี่อันที่สามโอเคครับประมาณนี้เลยแล้วเราก็ถอยหลังมา ให้เราตรงนะครับ ให้มันตรงๆแล้วให้มันตรงๆสักประมาณนี้เป็นอย่างดีอ่ะแล้วก็ไปเลยยงตรงยาวครับ ให้เราตรงยาวไป ให้มันขึ้นประมาณสักเยอะๆให้ถึงเกียร์นะครับ แล้วเราค่อยปรับกดตัว V นะครับซึ่งกดตัว B ไหมไม่ใช่ กดตัวอะไรนะ N N ไม่ใช่ว่ะลืมว่ะท่านผู้ชมอ๋อ M ครับผมขออภัยครับ กดตัว M ให้ถึงระดับสี่ร้อยเลยนะครับอ่าถ้าเราได้เอ่อความเร็วที่เราต้องการแล้วให้เรากดตัว M ครับอ่ะกดแล้วให้เรากด D และ E S C พร้อมกันครับ ดูผมนะครับสาม สองอ่าประมาณนี้แค่นี้นะครับอ่าแค่นี้เลย ประมาณนี้เลยครับผม ถ้าสมมุติแบบพี่ครับ ถ้าผม เอ เอฟ เค นานๆเลยได้ไหมก็มันก็ได้ครับ แต่เราต้องแบบมาทุกประมาณสิบนาทีนะ เพราะไม่งั้นมันจะเด้ง ซึ่งมันอาจจะมีวิธีแก้อยู่ แต่ผมก็ไม่ได้รับรองว่าไม่อยากจะแนะนำมากนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงโดนแบนหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่จะเกิดต่อ ไอ ดี ของคุณและของเพื่อนๆนะครับนะพวกพี่ๆด้วยเออถ้าสมมุติอยากรู้จริงๆแล้วก็ให้เราทำตามนี้เลย เปิด Microsoft ครับผม อ่า ถ้าเราเปิดมาแล้วให้เราพิมพ์ไปเลยครับ Auto Click ไม่ Auto Click อ่า ก็นั่นเลยครับ ผมพิมพ์มาละ auto click ฮะ ให้เราโหลดอันนี้มาครับ อ่าโหลดมาแล้วก็ประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้ครับ ไปที่พิมพ์นะครับ ให้เราพิมพ์ไปเลย นี่ครับ auto click ตามผมไป ซึ่งถึงหน้านี้เนี่ยให้เราพิมพ์ไปครับ ประมาณตัวตรงนี้ไปเป็นเลขหนึ่งจึ๊บ หนึ่งวิแล้วกด start อ้าว บัก บักที่ไหนละโอ้โห กดผิดหรือเปล่า ตายแล้วผมขายขี้หน้าเลยทีนี้ <laughs> อ่ากดผิดจริงด้วย ให้เรากดปุ๊บแถบปุ๊บ ขึ้น ลง ขึ้น ลง อ่า ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็ ประมาณนี้เลยครับ ก็ ใครอยากให้ผมสอนอะไรอีกก็บอกมาได้นะครับ การใช้ auto click เนี่ยมันอาจจะมีผลข้างเคียงได้นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำมาก นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรเอ่ย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนได้เลยครับ ไว้พบกันใหม่ครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย